ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าค้าบดี เมธีนักปราชญ์ราษฎรนะครับมันเป็นที่เคารพรักสุขุทุกคนครับ วันนี้ผมก็นำพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง การเกี่ยวข้าว นะครับของ รถเกี่ยวข้าว ดี ซี เก้าสาม นะครับ ปีหกสามครับอันนี้ ราคาอยู่ที่ห้าแสนเจ็ดนะครับ ปีหกสาม ปากขยายปากเป็นเก้าห้านะครับ ขยายปากแต่งตู้ เขานาครับเขานาเขาลง ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับตอนนี้ เกลียวดันนี่ออเกอร์นี่เป็นของ ช่างบัญชา อำเภอเสลภูมินะครับ เกลียวดันพันไร่ สายพานคอเกี่ยวตัวนั้นนะครับเป็นสายพานคู่นะครับ ไม่ติดนะครับ แห้งดี เครื่องเกียร์เดิมหมดนะครับเครื่องเกียร์เดิมหมด แท็กใช้ได้หนึ่งปีนะครับแท็กชุดนี้ ใช้มาแล้วหนึ่งปี หนึ่งหน้างาน แตงปากแตงตู้ตู้เบานะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท แต่งปากมาเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับแต่งปากแต่งตู้ราคาแต่งเจ็ดหมื่นบาท เครื่องเกียร์เดิมครับ ดูแล ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกทุกปีนะครับเปลี่ยนถ่ายทุกปี แต่งเฟียงลงกลางร่องนะครับ เก้าสามแรงครับไม่ต้องห่วงครับ แห้งแน่นอนครับรุ่นนี้พอดี แรงไม่ตกไม่ ไม่โหลดนะครับเครื่องสุดยอด พี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ดี ซี เก้าสาม คิด ปีหกสามนะครับ รอเล่ม ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ จากสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะครับ เล่ม รถพระท่านเหมือนงวดครับเหลืองวดหนึ่งนะครับ เหลืองวดนี้แหละ ปีใหม่นี่นะครับ พี่น้องสนใจ นะครับใครก็ไปเอามือหนึ่งนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับคันนี้ ปากกว้างเก้าห้าซ้ำเก้าห้านะครับ พี่น้องสนใจกับโทรมาได้ครับเด้อ ศูนย์หกสอง แปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ